เดี๋ยวจะมีการหลีกกันนะครับที่สถานีรถไฟบ้านคูบัวนะครับ เดี๋ยวขบวนธรรมดาที่251ธนบุรีประจวบคีรีขันธ์จะเข้าในรางหลีกนะครับรางนี้นะครับรางนี้นะครับ เดี๋ยวจะหลีกให้กับขบวนธรรมดาที่254นะครับ หลังสวนธนบุรีครับ วันนี้ขบวน251ก็ ล่าช้าอยู่ประมาณ8นาทีครับ วันนี้ขบวนรถก็ถือว่าทำเวลาดีนะครับเมื่อกี้ขบวน171วิ่งผ่านไปก็ล่าช้าแค่5นาทีครับ ทำเวลาดีมากๆเลยครับ ส่วนขบวน254ก็ ช้าประมาณแค่10นาทีนะครับ วันนี้ขบวน251ใช้อัลสตอม4303นะครับ เขาจอดเรียบร้อยนะครับวันนี้มีผู้โดยสารลงด้วยนะครับ เดี๋ยวรอชมตอนขบวน254มานะครับ มาแล้วนะครับขบวน254 15:50 น.นะครับมาถึงนะครับ ล่าช้าอยู่ประมาณ10กว่านาทีครับ ได้ฮิตาชิอีกแล้วครับวันนี้4521นะครับ นี่นะครับเป็น2ใน3นะครับของขบวนที่จอดที่นี่นะครับ254แล้วก็251นะครับ ออกจากบ้านคูบัวไปก็ สถานีรถไฟราชบุรีนะครับ251ก็รอห่วงทางสะดวกสักครู่นะครับก็จะเคลื่อนขบวนออกนะครับ ขบวน251ไปถึงปลายทางที่ประจวบคีรีขันธ์ก็ประมาณ ทุ่ม 2 ทุ่มนะครับ ออกจากบ้านคูบัวไปสถานีต่อไปก็เป็นบ่อตะเคอนะครับ